คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพ ภาษา และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เมาเหล้าและกาว
สวัสดีครับ ผมช่างลี่สุโขทัยนะครับ วันนี้จะพามาชม All New Shape My 18 สเต็ปหลังถนนนะครับ ซิ่งได้ใช้งานได้ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ มีอะไรมั่ง รอบนอกนะครับก็จะมีฝากระโปรงคาร์บอน ประตูหุ้มคาร์บอน 4 บานนะครับผมจากอากนะล้อเป็น F1 SS นะครับ ยางคู่หน้าฮีโร่ไลเดน หน้าหลัง มีค้ำหลังไอดอนบาร์ มีแก๊ปซิ่ง อากนะ ก็ภายในมีเบาะ1คู่นะครับผม ตามสเต็ปรถซิ่ง พวงมาลัยนาดี้พร้อมคอพับ วัดบูท1ตัว ซิ่งได้ใช้งานได้นะครับผมสเต็ปนี้ ท่ออินเตอร์ก็เป็นงานไทเทเนียมนะครับ คันนี้นะครับเครื่องเดิมเป็น 2,500 ซีซีนะครับ ตรงรุ่น New Shape เลยนะครับผม ได้ทำการ อัพเป็น 2,800 มีลูกก้านข้อฝาสูบ แคมคู่ ก้านเป็นก้านซิ่งของสามพานนะครับฝาสูบเป็น ฝาสูบแยงพอร์ตของโชคทวีครับผมแคมคู่ก็ของ1โชคทวีนะครับผม แล้วก็เป็นสเต็ปใช้งานกล่อง underboost 1ใบ กล่องหลัก remap ได้นะครับผม แล้วก็คาร์ด BRC ก็สเต็ปรถ ซิ่งได้ใช้งานได้ครับผมขับเล่นได้ทุกวันครับกดมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับเราลองพามาขี่ดูครับก็สเต็ปซิ่งใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับวัยรุ่น